ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2562 บัดนี้ถึงเวลารายการธรรมะ จากวัดดอยท่าเสา พระสูตรนี้ เป็นพระสูตรข้อที่ 671 มีชื่อว่ากสิสูตร พระสูตรเรื่องนี้เป็นพระสูตรขนาดยาว จะใช้เวลาบรรยายถึง2 ชั่วโมง คือวันเสาร์ที่ 9 วันนี้ และไปจบเอาวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ข้าพเจ้าฟังมาแล้วอย่างนี้ จะขอพูดตามพระบาลีก่อน แล้วจึงจะบรรยายตามอรรถกถาในภายหลัง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ณหมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อว่าเอกนาลา ในทักขิณา คีรีชนบท ในแคว้นมคธ ก็สมัยนั้น เป็นสมัย อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพำพำ เป็นสมัยที่กสิภารทวาชะ ได้เทียมไถมีจำนวน500 คัน ในฤดูกาลไถหว่านต้นฤดูฝน ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงนุ่งห่มเรียบร้อยแล้ว ได้ถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไป ยังสถานที่กระทำการงานของกสิภารทวาชะในเวลาเช้า ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่ง รวงทองก็หมดความหมาย ซึ่งเป็นเวลาพอดี ที่กสิภารทวาชะหัวหน้าชาวนากำลังตระเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงดูเมื่อเช้า แก่คนงาน จำนวน 2,500 คน เอ้ยกินคนเดียวไม่ได้ความสุข ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปยังสถานที่เลี้ยงอาหาร ครั้นแล้วก็ได้ประทับยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กสิภารทวาชะ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประทับยืนบิณฑบาตอยู่ ไถไรจนผานมันหัก ข้าแต่พระสมณะ ซุ่มหมู่ผู้ข้าต้องเฮ็ดงานเฮ็ดการเสียก่อน จึงจะบริโภค ยังไงพระองค์ก็ขอจงไถจงหว่านและจึงบริโภคเถิด เท่าพ่อใหญ่พาม ค่อยนี่แล้ว มันทั้งไถทั้งหว่าน แม้เราก็ไถและหว่านแล้วก็บริโภค นี่ฮะว่า อยู่ใส่ผู้ขาคือบ่เห็น ไถแอกผานและประตักหรือโคงานทั้งหลายของท่านพระโคดมเลย ยังสิมาหาว่า ยังจะมากล่าวแบบนี้ว่าแม้เราก็ไถก็หว่านจึงจะบริโภค พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสตอบว่า ศรัทธาศรัทธานั้นเป็นพืช มีศรัทธาแค่ไหนมีพืชแค่นั้น ความเพียรความภาคเพียรพยายามเป็นฝน กฐินผ้าป่าของเราเป็นแอกและไถ ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดผิด ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ ความละอายแก่ใจเป็นงอน ใจนะเป็นเชือก สติของเราเป็นผานและประตัก เว้าให้มันน้อยๆ เราน่ะมีกายวาจาอันคุ้มครองแล้ว กินก็กินแค่พอประมาณ เป็นผู้สำรวมแล้วในการบริโภคอาหาร ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายตั้งแต่ปู่ย่าตายายเล่าขานกันมา คือกระทำการใดหญ้า ไอ้หญ้าขยะนั่นคือวาจาสับปรับเว้าขี่ตัวนี่ ด้วยคำสัตย์ พูดมากมันก็มากเรื่องถ้าไม่อยากจะมีเรื่องก็จงอย่าได้พูดมาก โสรจะความสงบเสงี่ยมของเรา ความสงบเสงี่ยม เป็นเครื่องให้แล้วเสร็จการงาน ความดุความมันของข่อย เป็นเครื่องนำธุระไปให้สมหวัง นำไปถึงความเกษมจากโยคะ เดินหน้า สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน ไปไม่ถอยหลัง ยังสถานที่ซึ่งบุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศกคอยเฮ็ดหน้าแนวนี้ ย่อมมีผลเป็นอมตะกสิภารทวาชพราหมณ์ก็กราบทูลว่า ท่านพระโคดม ผู้เป็นเจ้าหน้าใหญ่ ขอพระองค์จงบริโภค ผลอันเป็นอมตะที่ท่านพระโคดมไถนั้นเถิด เราไม่พึงบริโภคโภชนะ โภชนะซึ่งได้มาเพราะการขับกล่อม เจ้าเอ้ยอันนี้มันเป็นลาภ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านอันนี้มันเป็นธรรม ธรรมของบุคคลผู้เห็นอัตและธรรมอยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายเขารังเกียจโภชนะ ที่ได้มาเพราะการขับกล่อม ในเมื่อสตังมีอยู่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ในเมื่อธรรมยังมีอยู่ ไม่ใช่สตังนะ อาชีวะนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าท่านจงบำรุงซึ่งพระขีณาสพทั้งสิ้นด้วยข้าวน้ำอันอย่างอื่น โบย ภาษิตของพระองค์ แจ่มแจ้งขนาดนักเลย จบกันแล้ว พระสูตรที่มีมาในพระบาลี ลองมาฟังอรรถกถา อรรถกถาตีความพระสูตร อยู่ในเล่มที่25นู่น มาฟังดู คำว่าทักขิณาคีรีนั้นมันเป็นชื่อของใคร มันเป็นชื่อของวิหารทุกวิหาร วิหารที่อยู่แถวชนบท ที่มีอยู่ทางแนวด้านทิศใต้ทักขิณาแวทิศใต้ แห่งภูเขาที่ตั้งแวดล้อมกรุงราชคฤห์ใครเคยไปประเทศอินเดียบ้าง ส่วนพวกพราหมณ์ ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นเป็นอันมาก คันหน้าก็ลาวคันหลังก็ลาว คนพูดไม่ลาวแต่คนฟังเป็นลาว มีความร่าเริงด้วยการปกครองของพราหมณ์ เพราะฉะนั้นท่านจึงได้เรียกว่าพราหมณคาม มาฟังถึงการไถ การหว่าน การหว่านมีสองอย่างหนึ่ง คือการหว่านในเนื้อที่นาเป็นโคลนเป็นตม สองหว่าน ในเนื้อที่นาที่เป็นฝุ่น เพราะในการหว่านในเนื้อที่นาเป็นฝุ่นท่านประสงค์เอาในที่นี้ คราวนี้ในที่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายประทับ อยู่ในวิหารเนี่ย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ย่อมจะมีกิจวัตรประจำวันอยู่ห้าอย่าง แม่นอย่างโลหาอย่างละปะเดียว จกเลี้ยว สิไปหู สงสัยโศกโลกเสกเด็ก หนึ่งกิจในปุเรกภัต สองกิจในปัจฉาภัต สามกิจในปฐมยามแห่งราตรี สี่กิจในราตรีแห่งมัชฌิมยาม ห้ากิจ ในราตรีแห่งปัจฉิมยาม ในห้าอย่างอย่างที่หนึ่ง กิจในปุเรกภัตมีดังนี้ หมู่สูเจ้าสินอนกินบ้านกินเมืองเสมอ พระองค์จะทรงลุกขึ้นแต่เช้ามืดทีเดียว ทรงกระทำบริกรรมพระวรกายมีการบ้วนพระโอษฐ์มีการสรงน้ำเป็นต้น หวังจะอนุเคราะห์เหล่าภิกษุผู้อุปถาก และเพื่อความสำราญแห่งพระวรกาย และทรงให้กาลเวลาร่วงไปณเสนาสนะที่สงัด จนถึงเวลาออกบิณฑบาต บ้างก็เสด็จไปพระองค์เดียว บางคราวแวดล้อมไปด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปยังหมู่บ้านหรือนิคมเพื่อบิณฑบาต บางครั้งก็เสด็จเข้าไปตามปกติบางครั้งก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่างเป็นไปอยู่ คือหนึ่ง ได้มีลมอ่อนๆ พัดชำระแผ่นดินให้สะอาดไปข้างหน้า เมฆฝน หลั่งน้ำลงมาเป็นหยดๆให้ฝุ่นละอองในหนทางราบเรียบ กั้นเป็นร่มเพดานอยู่เบื้องบน สองลมอีกอย่างพัดเอาดอกไม้มาเบื้องบน เกลี่ยลงในหนทาง สามภูมิประเทศที่สูงขึ้นก็จะต่ำลง ภูมิประเทศที่ต่ำก็จะสูงขึ้น ในสมัยเป็นที่ทอดพระบาทลง พื้นแผ่นดินย่อมเรียบเสมอ ด้วยสัญญาณอย่างนี้พวกมนุษย์ทั้งหลายก็จะรู้กันว่า โอ้ดูมื้อนี้หลวงพ่อใหญ่ จะเข้ามาบิณฑบาตในที่นี้ พวกเขานุ่งห่มเรียบร้อยถือของหอมและดอกไม้เป็นต้น ออกจากเรือนเดินไปในระหว่างถนนบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยพระกยาหารเสร็จแล้ว ซ้อมเบิ่งอัธยาศัยของพ่อออกแม่ออก ว่าบางคนเขาเคยทำบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วก็แสดงธรรมอย่างนั้น แสดงธรรมรอคอยให้ภิกษุทั้งหลายฉันเสร็จ ต่อแต่นั้นเมื่อภิกษุทั้งหลายฉันเสร็จแล้ว ภิกษุผู้อุปถาก็กราบทูลให้ทรงทราบ จึงจะเสด็จเข้าพระคันธกุฎีอันนี้เป็นกิจในปุเรกภัตเป็นอันดับแรก กิจประจำวันที่สอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำกิจในปุเรกภัตอย่างนี้แล้ว ประทับนั่งที่บำรุง ที่พระคันธกุฎี ทรงให้ล้างพระบาทแล้ว ได้ประทับยืนบนตัง หลังจากฉันเพลแล้วนะ คำนี้แหละประทับยืนบนตังรองพระบาทเนี่ย และทรงให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ แสดงถึงความเคารพในการให้ อย่างบิณฑบาตนี้ก็เหมือนกันลุกขึ้นยืนรับเนี่ย เป็นการแสดงถึงความเคารพในการให้ในการรับ อันนี้พระสงฆ์ท่านก็มีจิตรีบด่วน ไม่พอที่จะมานั่งคุยกันมากนัก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหมู่เจ้ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายหาได้ยากในโลก การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ก็หาได้ยาก การถึงพร้อมด้วยศรัทธามันหาได้ยาก ย้อนบ่ศรัทธาเนี่ยข่อยบ่เชื่อเจ้า การบรรพชาก็หาได้ยากการฟังพระสัทธรรม มันก็หาได้ยาก เฮ้ย เอาพระไตรปิฎกมาพูดเล่นเละเทอะหมด เอาละก็ยังดีกว่าไม่รู้ ในที่นั้นภิกษุทั้งหลายทูลขอกรรมฐาน แล้วรีบกลับไปยังที่พักกลางคืนและที่พักกลางวันของตนของตน บางพวกไปสู่ป่า ไปสู่โคนไม้สู่ภูเขาเป็นต้น แห่งใดแห่งหนึ่ง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเสด็จเข้าพระคันธกุฎี ถ้าพระองค์ มีพระพุทธประสงค์ จะบริหารพระวรกาย ทรงมีสติสัมปชัญญะ สำเร็จสีหไสยาสน์คู่หนึ่ง โดยพระปัตถ์เบื้องขวา เพิ่นเอิ้นว่าจำวัดนะจำวัด กิจประจำวันที่สามต่อจากนั้น ทำให้พระองค์นั้นทรงมีพระวรกายกระปี้กระเป๋า ทรงลุกขึ้นตรวจดูอัธยาศัยของสัตว์โลกในภาคที่สองในภาคที่สาม ในหมู่บ้านนิคมหรือวิหาร ที่เสด็จเข้าไปประทับอาศัยอยู่ ในเมื่อนั้น ก็จะเสด็จไปด้วยปาฏิหาริย์อันเหมาะสมแก่บริษัทที่ประชุมกัน ประทับนั่งเหนือบวรพุทธอาสน์ที่เขาปูราดไว้ ในธรรมสภา กายนุทธภิกขเว เอตระหิกถายะสันนิสินนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย นั่งประชุมกันแล้ว ด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวเรื่องอะไร จึงแสดงธรรมพอเพียงแก่อุปนิสัยสมบัติ ไป ทำแม่สู เจ้า มานั่งสุมหัวกันเฮ็ดหยัง ครั้นทรงทราบเวลาก็ได้ส่งบริษัทไปว่า บัดนี้ก็สมควรแก่สมัยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อันนี้ก็สมควรแก่สมัยสมควรแก่กาลแล้ว พวกมนุษย์ทั้งหลายก็จะพากันถวายบังคมลาแล้วก็หลีกไป อันนี้เป็นกิจในปัจฉาภัต ครั้นพระองค์สำเร็จกิจในปัจฉาภัตอย่างนี้แล้ว ถ้ามีพระประสงค์จะทรงพระวรกายก็จะลุกขึ้นจากพุทธอาสน์ เสด็จเข้าไปยังซุ้มเป็นที่สงฆ์ ชำระพระวรกายชุ่มฉ่ำเหมาะสมแก่ฤดูด้วยน้ำที่พระอุปถากจะถวาย ฝ่ายภิกษุอุปถากก็ได้นำอาสนะมาปูไว้ในบริเวณพระคันธกุฎี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งห่มผ้าที่ย้อมแล้วสองชั้น ทำเฉวียงบาด้วยความเคารพในพระสงฆ์ เสด็จมาประทับนั่งณที่นั้น ทรงประทับนิ่งอยู่ในสมาธิภาวนาครู่หนึ่งแต่พระองค์เดียว ต่อจากนั้นก็เป็นเวลาพบค่ำ ภิกษุทั้งหลายผู้มาจากสถานที่ต่างๆก็เข้าไปยังที่อุปถาก บรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุบางพวก ก็กราบทูลเหตุการณ์ ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้รับรอง บางพวกทูลถามปัญหา ขอกรรมฐานขอฟังธรรม ทรงกระทำความประสงค์ของภิกษุเหล่านั้นให้สำเร็จ ให้ปฐมยามแห่งราตรีผ่านล่วงไป อันนี้เป็นกิจในปฐมยามแห่งราตรี ก็ในเวลาที่กิจในปฐมยามแห่งราตรีสิ้นสุดลงภิกษุทั้งหลายก็ถวายบังคมลาแล้วก็หลีกไป กิจประจำวันที่สี่ มัชฌิมยาม เป็นเวลาที่เรานักปฏิบัติทั้งหลาย ใครเห็นป่าน่ากลัวอยากหัวเราะ ความงามเหมาะของป่าจะหาไหน พวกเรานักปฏิบัตินะจะออกมากระทำความเพียรภาวนา เพราะและเป็นเวลาที่เรามนุษย์ ได้ถ่ายเทของเสียออกหมดแล้ว ลาบคาบเลยนอนหลับหมดแล้วหมดน้ำยาแล้ว ทำให้บรรยากาศในโลกมนุษย์เนี่ยสงบเงียบ บรรเทาเบาบางความปฏิกูลลงบ้างแล้ว ขณะนั้นก็ได้เวลาที่เราเทวดาในหมื่นโลกธาตุทั้งสิ้น ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดายเลี้ยวมองรอบกายไม่ไหวนึกหวาดหวั่น เราเทวดาในหมื่นโลกธาตุเข้ามาเฝ้าทูลถามปัญหาที่ทรงแต่งขึ้น โดยที่สุดแม้แต่อักขระเพียงแค่สี่ตัว เมื่อจะทรงแก้ปัญหาของเทวดาเหล่านั้น ก็ให้มัชฌิมยามนี้ร่วงไป อันนี้เป็นกิจในมัชฌิมยาม กิจวัตรประจำวันที่ห้า ปัจฉิมยาม ทรงแบ่งปัจฉิมยามออกเป็นสามส่วน ให้ส่วนที่หนึ่งล่วงไปด้วยการเดินจงกรม เพื่อบรรเทาความบอบช้ำแห่งพระวรกาย ที่ถูกการนั่งตั้งแต่เช้าบีบคั้น ส่วนที่สองเสด็จเข้าพระคันธกุฎี ทรงมีสติสัมปชัญญะสำเร็จสีหไสยาสน์ ในส่วนที่สาม ลูกนี้เหมือนดังเราคนแตกต่างบางตนแตกต่างกันไป ทรงได้เสด็จลุกขึ้นตรวจดูสัตว์โลก ด้วยพุทธจักขุ เพื่อจะทรงตรวจดูบุคคลผู้ได้สร้างบุญญาธิการ โดยคุณมีทานและศีลเป็นต้นในสำนักของพระพุทธเจ้าแต่ปางก่อนอันนี้เป็นกิจในปัจฉิมยาม ในการนั้นพระองค์ทรงตรวจดูอย่างนี้ก็ได้ทรงเห็นกสิภารทวาชพราหมณ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยธรรมอันเป็นอุปนิสัย แห่งความเป็นพระอรหันต์ก็ทรงทราบว่า เอาว่าเฮ้ย เมื่อเราไปในที่นั้นจะมีการพูดจากัน เมื่อพูดจากันจบ พราหมณ์พร้อมทั้งบุตรและภรรยาก็จะตั้งอยู่ในสรณะสาม ภายหลังทั้งหมด ธิดาอีก7 คนลูกชายรวมทั้งลูกชาย จะออกบรรพชาแล้วก็ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดและจะเอาสถานที่ทำนานั้นตั้งเป็นโคปาลกวิหาร บุคคลผู้นี้จะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่มีอยู่ ในพระสูตรฉบับพระพุทธพจน์เล่มที่25เล่ม25นะ พระสูตรเล่มเรื่องที่1เลยชละ ที่มีชื่อว่ากสิภารทวาชะ บันทึกมาอย่างไรผู้บรรยายจะพูดไปตามนั้น จะไม่ตีความเข้าข้างตัวเองไว้ที่จบไปแล้ว การไปละครั้งนั้นมีคำถามว่า คือบ่มีผู้ติดตาม เพราะว่าในการใดพระผู้มีพระภาคเจ้ามีความประสงค์จะเสด็จไปแต่ผู้เดียวในเวลาภิกษาจารย์ พระองค์จะทรงปิดประตูและประทับนั่งในภายในพระคันธกุฎี เราภิกษุทั้งหลายก็จะรู้กันด้วยสัญญาณนั้นไปพวกเข้าไป พวกภิกษุจึงพากันถือบาตรจีวรของตนเข้าไปสู่ที่ภิกษาจารย์ แล้วก็ถามอีกว่า ทำไมพราหมณ์ จึงกล่าวอย่างนี้ว่า เว้ยของเอาไว้คนงาน 2,500 คนถวายบ่ได้หรอก และได้พูดด้วยความมีเรื่อมใสอย่างนั้นเลย ตอบว่า มันบ่แมนทั้งสองอย่าง แต่ว่าพราหมณ์เห็นชนทั้งหลายไม่อิ่มด้วยการดูพระผู้มีพระเจ้าพากันทอดทิ้งการงาน จากแม่นมาเฮ็ดหยังดอกเว้ยเฮ็ดให้เสียงานเสียการ เสด็จมาทำลายการงานของเรา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า ข่อยมันฟากแต่ไถผู้ดี เราทั้งไถทั้งหว่าน แต่พราหมณ์ไม่เห็นเครื่องไถมีแอกและไถเป็นต้นของสมณะ เขาจึงคิดว่า เอ๊ะพระองค์นี้ขี่ตัวกันสมบูรณ์ แต่ได้ตรวจดูพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่พื้นพระบาทจนจดพระเกศา เพราะความที่ตนได้สำเร็จวิชาการดูลักษณะ ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยลักษณะ32ประการเหตุที่ได้สั่งสมบุญญาธิการไว้ คนขนาดที่เพิ่นบ่ต้องขี่ตัว ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะแสดงพุทธานุภาพ ขึ้นชื่อว่าการกล่าวด้วยความเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยธรรมอันมีในก่อนจึงได้ตรัสคำว่าสัทธาพีชัง ถามว่าก็ในข้อนี้ความเป็นผู้มีส่วนเสมอด้วยธรรมอันมีในก่อนคืออะไร คือถูกพราหมณ์ถามถึงเรื่องไถ แต่ไปบอกว่าสัทธาพีชัง พืชไม่ได้ถูกถาม ไปใส่มากวะเนี่ย เห็นหาบขปูครับ ไม่มันบ่มีดอก การที่จะตัดด้วยธรรมที่เชื่อมต่อกันไปได้เนี่ยมันไม่มี พระเจ้าถูกพราหมณ์ถึงการถามถึงเรื่องการไถ แต่ไปตอบว่าพืช เพื่ออยากที่จะให้รู้ว่า เมื่อพืชมันมีพืชนั่นแหละมันเป็นเรื่องของการไถ เมื่อพืชมีก็ควรทำเมื่อพืชไม่มีก็ไม่ควรทำ แต่ควรทำให้พอเหมาะแก่พืชการถวายทานก็เหมือนกันควรถวายทานให้พอเหมาะแก่ศรัทธา มีศรัทธาจึงถวายทานมีทานแค่นี้ก็ถวายเท่านี้ เมื่อพืชมีชาวนาย่อมไถนา เมื่อศรัทธาไม่มีเมื่อพืชไม่มีสัตว์ ชาวนาก็ไม่ไถทายกก็ไม่ถวาย ทายกหรือชาวนาผู้ชราย่อมไถนาไอพอเหมาะแก่พืชเท่านั้นเอาละสำหรับการธรรมะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟัง